ทุกวันนี้ทอง10 บาทจะเล็กนิดนึง มันตันแม่
จ้า โอเคค่ะ
นะแม่นะ
นิดหน่อยจุ๊บ นิ้ว
เจ้าบ่าวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
ทักกัง
ไม่ได้เข้าง่าย
อาเสเทมิ
อาเสเสมิ
เขาได้
โอ้วันนี้ขับรถสบายเลยนี่ สะดวกโยธินถึงกรุงเทพ
แม่
โอ้แม่พ่อ
ขอลูกสาวให้ผมเถอะ
นายดูซองก่อนซองหนักเปล่า
หนักไหมหนักไหม
แม่
เอ็งอ้อนดีๆไอ้อ้อนโกน
ไม่ได้
ฮัลโหล
แม่
แม่
เอาตรงนี้เลย
เอา
พิธีการตรงนี้เลยเอาพิธีการตรงนี้เลย ไปนั่ง
อ้าว
มือ
จูงมือ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ คนนะ
ก็ไม่ใช่
หอมแก้มก่อนหอมแก้มได้ใช่เราหอมแก้มให้หอม
เดี๋ยวดมกลิ่นก่อน กลิ่นนี้เลย
กลิ่นจำได้นะและอะไรอีกล่ะ
เช็คเงินสด
เช็คเงินสดอีก1 ล้าน
ทองคำ10 บาท
ทองคำ10 บาท เจ้าสาวพอใจไหม
แม่ก่อน
แม่อยู่ใกล้ๆ
แม่อยู่ใกล้ๆนะ
เล็กๆน้อยๆเก็บได้เลย
มา
เลี้ยว ถึง ซอยที่สองประมาณเลยซอยสองมา มองทางด้าน
ก็
แม่เปิดดูชัดๆเลยแม่
ขออนุญาตนะครับแต่งงานวันนี้
ทุกวันนี้ทอง10 บาทจะเล็กนิดนึง มันตันแม่
จ้า โอเคค่ะนะแม่นะ
ทั้งสองฝ่ายวันนี้นะ
ให้พ่อให้แม่ช่วยดูด้วย
ต่อไปเป็นแหวนพ่อเปิดเลยพ่อ
เสียเลย
เปิดเลย
โอ้
เช็ค10 ล้านค่ะ10 ล้านโอเค
10 ล้านเช็คโอ้ แม่ต้องได้มี
อย่าเด้ง
ต้องสอง
อย่าเด้งนะพ่อ
นี่ดูได้สองใบจริงด้วย
โอเค
นี่10 ล้านบาท
เอาไป
10 ล้านบาท
สองจะได้เป็นคู่ชีวิตกันเลยนะ พ่อด้วยกันนะ ขอบคุณ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมใดที่ข้าพเจ้า เคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าและรับหลัง สิ่งหนึ่งสิ่งใด หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี ไม่ควรก็ดี ขอสมาทานอภัยโทษ นี่คือพิธีการแต่งงานเพื่อให้ยอมรับทั้งสองว่านี่คือให้คนอื่นมาเหยียบย่ำไม่ได้ นี่คือแฟนของฉันให้ใครจีบก็ไม่ได้ตั้งแต่บัดนี้ก็ใครจีบกันไม่ได้นะให้ระวังนะเป็นเมียฉันและผัวฉันแล้วนะเชิญท่านอยู่ตามถนน อยู่ตามบ้านช่องห้องหอ ขอ อัญเชิญบุรพาจารย์ ที่สถิตวิญญาณอยู่ในเทพวิมาน ขออัญเชิญท่าน
ใหญ่
ได้ไงกับแม่กับแม่เนอะ ไงเนี่ยทางไงเจี๊ยบเรียบานทางไงเจี๊ยบเรียบเซอร์บานเหมาะสมกับอาจารย์ทั้งปี ทางบ้านเราประเทศทำไมน้อง
ทั้งเลียวทั้งเปรทั้งกล้วย
พอเชิญ
โมโมโมเว้ยโม โม ตาตรงไหนบ้านโมเด้อ
โหซาเด้อ หน่อยวันนี้ก็ครูบาอาจารย์ก็จะ
บ้านกับป๊อปเรียกกับเรียน
ไอ้ถูก
วิมานน้อยร่ำรวยรุ่งเรือง
เอาจ้าถามอาจารย์วิจิตรน้องอาจารย์ปาชนะนาเนาะ ตรีทอง
ตี
ทอง อันเจยคุมตนงกงสรตนงกงแซ่ประพุทธทีโมโหตา เมียนเตียงกบาลเบิ้ลเมียนเตียงกบาลจูเมียนเตียงโหซาเมียนเตียงสาบาย เจยโมเอไอเลิกโมกนประเทศบ้านแซ่พิธีกรรมวันเกิดจีปโตเมียเฮยคนโตเมียเพชรเมียผีเมียทองเมียพลายเมียรถภาษาภาษากายกันถอน
หงายหงายหงาย
ใช่ถอนอย่างนั้นก่อน ภาษาภาษาจรจาใจเตาอโมยปี
ใบ บุญปรำประมุยประปิลประ
ปีโตอ่ะโดยแพรเวียโดยเสกเนกเนียโดยสวานังกวล แรงไงเดือดปีประพัลเนาะ ปีเนาะ
ปี
ปีเนาะ
ปี
ปูคลองไงเนี่ยไงเจียมเมลเจียสกายตาเตเปเจียสปูมาเศร้าเจียบังเฮยเจอยังสันหัวยังเฮยนะเจออาจารย์ทั้งสองเฮยช่วยบนตัวใด เจีย
เฮ้ย
เจีย
เฮ้ย
เจีย
เฮ้ย
บ้านโนจิปเตอ
บ้าน
บ้านโนจิปกร
ฮ่า
อมวยปีไปโอนปรำประมวยประปิลประใบประบูนดอกดอกมวยดอกปีดอกใบดอกโบนดอกปรำดอกประมวยดอกประปิลดอกประใบดอกประบูนทูนตึกท่าปกาโชยนโม ก็จองได้สมโมเสเอ้ยควันใจ ควันแข็งซ้าย ควันแข็งขวา ทั้งสองนี้นาจะได้เข้าสู่ประตู
เมียกันเยอะๆจะได้มายืมต่อ
เอ่ยนะอย่าเที่ยวจนเพลินระหกระเหิน อย่าเชิญพัดมา ผู้เขามาฝากเอาขันหมากมาให้ จัดแจงแต่งไว้ต้นสุกลูกไม้ก็ต้องมีลายสารพัด เพิ่งจะมีอภิเษกทั้งสองสีให้เป็นผู้มี อภิเษกทั้งสองสีเย็นสบาย เชิญเถิด อย่ามีทุกข์ควันเจ้าเคยเสด็จ
ทางนี้หน่อยค่ะ
ต้องนิ่งกับใจ
ทำไม่ได้หลายแปดกันนะ
จะได้กลิ่น
คอยเตือนพระไทยทุกสิ่งพวกก็คอยดู ปลายไฟ
สู้ สู้เว้ย
สู้ๆนะการลงทุนระยะสั้นนะเนี่ยหวังผลนะเนี่ย
แล้วให้
พี่ป้าบิว
ปัตโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุภา
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันเยอะ
โหธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังจัตปรารถนาปรารถนา อามา สัมโนปันตุเตคุณเสไร สมบูรณ์ก็ให้คุณไรสมบูรณ์คุณแสบานมดื้อนามาทองดาเมียจัดบอลจัดกุศล เรียกเส้นเรียกทั้งร้อยผู้
นิดหน่อยจุ๊บ นิ้ว
เจ้าบ่าวนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ยังไม่ได้บอกเลย
โอ้ลืม
ปกตินี่
พิษพิษ
ฟ้ากราบขอบคุณ
ขอให้ฝ่ายหญิงเป็นคนหอมนะไม่ใช่ฝ่ายชายเป็นคนหอมอะไร
อันนี้ไม่ได้ให้จริงให้สวมเฉยๆนะ
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
มันหลวมหรือเปล่า อันนี้10 บาท
อันนี้10 บาทนะครับเพชรอีก1 กะรัต
เจ้าบ่าว
อันนี้มีเส้นเดียวในประเทศไทยสั่งทำพิเศษ
ลอยเธอแต่สนอม ทำอะไรก็คือ
เจ้าบ่าวมองจะขอไม่
โอ้ลืม
เขายังไม่ได้บอกเลย
อันนี้มันต้องเราบอกเลยอ่ะ
เพื่อนๆฝูงมากันเยอะมาจากต่างจังหวัดซึ่งไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะมา ซึ่งเขาอยู่ถึงศรีสะเกษอยู่กันทะลักก็มากันก็ขอบคุณ แสดงว่าเพื่อนก็ให้ความสำคัญกับงานนี้มากยิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ยิ่งมีความสำคัญกับงานนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจว่าจะครองรักครองเรือนกันไปจนชั่วฟ้าดินสลาย
ครับ กราบขอบพระคุณผู้อำนวยการผู้บ่าวสาวได้ตั้งสติก่อนสตาร์ท
พร้อมนะครับมองกล้องนะครับ พร้อมนะครับ
ออกมา
มองกล้องด้วยครับพร้อมนะครับกล้องนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
เป็น ทำท่าทางเหมือนครูหมิวทำนะคุณครูท่านผอ.
กล้องเลยครับ
ค่ะ มีความสุขสุขมากๆชุ่มฉ่ำเย็นร่มเย็นเป็นสุข
สวยงามค่ะมีความสุขทั้งคน หลังน้ำมีความสุขทั้ง
ให้นะครับ เดินไปเวียนไปรอบๆไปเรื่อยๆแต่งใหม่ก็ได้นะครับสองท่านยอมมา ท่านพจน์ปรีชา
มาสองคนเหรอ
พี่จะแต่งใหม่ใช่ไหมถ้าเขารับได้พี่จะจัดให้ใช่ไหม จำขายพี่ยัง
วันนี้พร้อมสมรส
วันนี้ดีเจนกโชดาพบกับดีเจก้องภพมาด้วยครับ
วิวาห์ รดน้ำสัง ตามไม้ไผ่ คือหัวใจ
มาอวยพร
ไร้ปัญหา
คู่บ่าวสาวแล้วก็มารดน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาว
ด้วยรักภักดีที่มีมา
ยิ้มหวานใส่กันหน่อย
ตีทอง ที่ ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ ทุกแห่งที่มาให้กำลังใจ สุดท้ายช่วยปรบมือให้แก่เจ้าบ่าวเจ้าสาวรดน้ำสังวันนี้ด้วยครับ นี่คือเป็นพิธีรดน้ำสัง
แล้วค่ะ
แอนแอนแอน ตาคุณนีน่าโทรมา
ไปตาเดินก่อนตาจูงไปก่อนค่ะ
ส่งไงนั่นให้แล้ว
เชิญค่ะ
ปังส่งมาปัง
เดินช้าๆให้เขาจูงอย่าเดินก่อนคนจูงจ้า เจ้าบ่าวใจเย็นๆ
มันใจร้อนอย่าเข้าไปก่อน
ด่วนด่วน เห็นเตียงปั๊บจะกระโดดแบบไร้เดียงสา
ต้องทำเหมือนเด็กน้อย
ตรงนี้
ต้องทำ
ลุกเพื่อที่จะกราบเยี่ยมมานั่ง
ถ้ากันถ่ายรูปได้
เพื่อที่จะกราบ
หญิงซ้าย
นี่มาเมื่อตุ๊กมาเมื่อตุ๊ก
ไม่หนูต้องซ้าย
ให้พูดดูไว้
ซ้ายชายขวา
หญิงซ้ายชายขวาโอ้พ่อแม่คู่บ่าวสาวนี่มาสอนหนักเลยตอนนี้
โค้ชอยู่ใกล้ๆ
ไอ้ชายเอ้ย
ทีนี้นอน